ขอคำเตือนก่อนนะ Abyss นี้อาจจะมีการยอมแพ้กลางคันเกิดขึ้นได้นะ
裁きの怒
ขอเตือนก่อนเลยนะ
みんなのそばに。
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ สองร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะ ผมอยู่กับ ไอ ดี ที่ต้องบอกว่าเก่าเลยทีเดียวนะ เป็น ไอ ดี ของคุณ โอ พี เอ อาร์ หกสิบ นะ ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่หมิ่นหมิ่นเหม่มากว่าจะอยู่ในแบบกลุ่มรีวิว ไอ ดี หรือขิง ไอ ดี ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือมีอาวุธ ห้า ดาวค่อนข้างเยอะนะ ก็คือทองพอสมควรนะ แต่อย่างที่เห็นนะก็คือขัดหนึ่งหมดเลยนะครับ ตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่ากลุ่มดาวเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวไหนที่แบบกลุ่มดาวไปตันๆนะคือเอาจริง ไอ ดี นี้เนี่ยมูลค่าเนี่ยน่าจะมากกว่า ไอ ดี ที่แบบอาจจะมี ซี หก ตัวเดียวแล้วที่เหลือแหว่งๆอีกนะ แต่ด้วยความที่มันไม่ได้มีตัวไหนที่ดุดันเป็นพิเศษเนี่ยก็เลยเป็นรีวิว ไอ ดี ไปแล้วกันนะครับ <laughs> ใครคิดว่า ไอ ดี แบบนี้เนี่ยควรอยู่ในขิง ไอ ดี เนี่ยหลังดูจบแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับนั่นแหละก็มาดูกันว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ แล้วก็ฝากทุกคนครับกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งทีสามทีหรือห้าทีก็ได้นะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมได้อย่างมากๆเลยทีเดียวสำหรับทุกยอด sub ที่เข้ามานะครับ และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่อง lakoi ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ไปพบกับเขากันเลยครับ ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาวเกนชินมีแพ็คต่างๆ มากมาย ถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop โอเค มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เรียงตัวไปเลยดีกว่า เพราะ ไอ ดี นี้ดูแล้วตัวเยอะด้วย เอ่อ Wanderer นะ เวล หกสิบ นะ ชื่อบิสบับ คือชื่อแต่ละคนนี่สร้างสรรค์มากเลย มีล่าสุดมีคนบอกว่ามันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นด้วยนะใช่ไหม ที่แปลว่า Wanderer อะไรเงี้ย ก็โซลาเพลนะ ขัดสามนะ เอ๊ะแต่บิสบับนี่มันชื่อเหมือนญาติไรเดนเลยใช่ปะที่ไรเดนมันชื่ออะไรนะ พี่ชื่อบาวหรือสักอย่างเนี่ย มันขึ้นต้นด้วยตัว B นะผมจำไม่ได้ละ เอ่อ ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเรื่องเนี้ย artifact ไม่ได้มีเลยนะ เอ้า ยังไม่ได้ปั้น <laughs> ยังไม่ได้ปั้น เอ้า นึกว่าอวย โอ้โห นี่ของประดับ ของประดับ ไอ ดี นะครับ เอาไปดูตัวต่อไปเลยแล้วกันนะ เยหลันเวลเก้าสิบ ถือเอาคอ เออ ค่อย ค่อยเข้าท่าหน่อย ใส่เซตสอง เอช พี สองน้ำนะครับ เยหลัน ซี หนึ่ง อ่า นี่เป็นตัวที่กลุ่มดาวแหว่งนะ ไอ ดี แบบนี้ก็มักจะมีตัวที่กลุ่มดาวแหว่ง ไม่รู้แหว่งมาได้ไงเหมือนกันนะ พอสปอนเต็มหมดแล้ว โอ้โห ดูเหมือนจะอวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบหก crit damage เยอะมาก อี อาร์ หนึ่งหกเก้า นะฮะ อ๋อ แต่เขาไม่ ไม่ได้ใส่เซต emblem นี่หว่า เขาใส่เป็นสอง เอช พี สองน้ำอ่ะ คือผมสงสัยว่าเทียบกับเซต emblem อันไหนจะแรงกว่า แต่ผม ผมเดาว่าถ้าเป็น burst อะ emblem น่าจะแรงกว่า แต่ว่าเซตเนี่ยผมคิดว่าตัดเชือกแรงกว่านะ น่าจะเล่นสายตัดเชือกได้ดีเลย นาฮิดะถือ Sacrificial Fragment Guided Dream นะ นาฮิดะ Guided Dream นะ เออหนึ่งแปดแปดฮะ โอ้นึกว่าทำไม cri มันน้อยจัง อี เอ็ม มันทะลุพันกว่าไปแล้วอะเดี๋ยวนะแล้วทำ อี เอ็ม ทะลุพันก่อนได้ buff เนี่ยนะใช่ปะ นี่อยู่เฉยๆยังไม่ได้มี buff อะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่ตี้สองไม้ด้วยซ้ำ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวธาตุเนี่ยธาตุเดียวกัน ก็จะได้ อี เอ็ม มากกว่านี้อีกผมว่ามันแอบล้นไปหน่อยวะมันพันเก้าสิบอะล้นมาเยอะมากเลยนะเอาจริง เอออันเนี้ยถ้าถ้าเกิดอวยในฮิดะนะคือถ้าไม่อวยไม่เป็นไรแต่ถ้าอวยผมแนะนำให้เปลี่ยนออกไปสักชิ้นนึงเนี่ย เปลี่ยนเออเดี๋ยวนะไม่หมวกก็ถ้วยอ่ะ เอ่อถ้วย crit damage สิบสี่ Energy Recharge เก้าจุดหนึ่ง หัว อี เอ็ม ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเปลี่ยนหัวดีกว่าเป็นหัวเป็น crit rate หรือ crit damage ก็ได้ผมคิดว่านะ ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่อ่ะสี่สิบ หกสิบเปลี่ยนเป็น crit damage ก็ได้อะ เปลี่ยนหัวเป็น crit damage ที่ออฟลองเป็น crit rate เยอะๆอ่ะโอ้โหนี่ไง อ่ะไหนลองดูเฮ้ยเนี่ยอัตราส่วนได้เลยอ่ะเอาแต่แม่งเซ็ตไม่ครบว่ะ โอ้ต้องเป็นหมวกเซตนี้นี่หว่าเอา เวละ <laughs> artifact ไม่ลงตัวเซตการ์เดนดีไม่ครบเฉยเลยแต่ผมเดาว่าเขาน่าจะมีเซตดีบูดดีๆป่ะโอ้มีอยู่นี่ โอ้เชิด ดอกไม้ อี เอ็ม หนึ่งร้อยเท่มากชอบมากผมชอบดอกนี้มากเลย <laughs> อี เอ็ม หนึ่งร้อยเป๊ะเลยไอดีผมยังยังไม่มีเกินหนึ่งร้อยสักชิ้นเลยนะที่เป็นออฟลองอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยเนี่ยมันห้าโลนะเว้ยโหอย่างเจ๋งอะ อี เอ็ม หนึ่งร้อย คือไอดีนี้เนี่ยเขามีเซตดีบูดสี่ให้ในฮิดะอยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าเขาน่าจะเปลี่ยนมาเป็นเซตนี้เหมือนทดสอบเล่นๆมั้ง เพราะดูจากเนี่ยถ้าผมโยกที่ Traveler มาเนี่ยมันก็ full แล้วอะนาฮิดะ จะว่าไปทำไม Traveler ใส่ดีบูดวะ เออผมว่าเอามาให้นาฮิดะโอ้ ถูกแล้วเขาเล่น Traveler คู่นาฮิดะมันก็ถูกแล้วนี่หว่าแปลว่าเขาเล่นสองไม้นะเล่นกับใครอะเล่นกับนิโรถ้าถ้าปั้นแบบนี้ก็ก็นึกออกแค่กับนิโรตัวเดียว เออเดี๋ยวนะไอดีนี้ผมคิดว่าถ้าจะถ้าจะลองเล่น Abyss แบบให้จัดเต็มอะผมว่าเอา Traveler ออกเปลี่ยนเป็นนาฮิดะดีกว่ามามาลองดูว่าเซตไม้แบบเต็มเซตเขา stat นาฮิดะโหดขนาดไหนโอ้แต่แต่ดูแบบดูดีเลยอะโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ดูดีกว่านี้อีกอะ เฮ้ย โหมีถ้วย E มีไม่ใช่ถ้วยนาฬิกา อี เอ็ม ดีๆเยอะมากเลยอะผมเอาของโดริมาแล้วกันโอ้โหโคตรดีอะโหดีจนเนื้อเต้นเลยตอนนี้อ่านี่ไงยี่สิบหก ร้อยห้าสี่ อี อาร์ ร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้โหเป็นเป็นนาฮิดะที่แบบรีพลังงานเก่งจัดเลยถ้วย Dendro damage แต่ว่าแต่ว่า อี เอ็ม ตอนนี้เหลือแปดสองห้าแล้วเพราะผมเปลี่ยนหมวกเป็น crit damage นะเดี๋ยวนะมันมีอันไหนที่เราเปลี่ยนได้อีกไหมเนี่ยถ้วย อี เอ็ม เนี่ยมีเซตอื่นไหมไหนแอบดูสิ อ่าพอมีว่ะโอ้แต่ถ้วย อี เอ็ม มีแค่สองอันเองเหรออ้าวโอ้ถ้วย อี เอ็ม ที่อัพเต็มมีแค่สองอันนี้อ่ะนั่นก็น่าจะได้แค่นี้แหละ นาฬิกาโอ้อันนี้ crit rate เยอะกว่า จริงๆอ่ะ อันนี้ก็อาจจะดีเหมือนกันนะ เพราะ crit damage มันล้นอ่ะ เดี๋ยวนะนะผมลองเปลี่ยน สามสิบ ร้อยสี่ห้า ดูดีกว่าเมื่อกี้ไหม ผมว่าดูดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะ เมื่อกี้ crit rate มันทะลุไปหน่อย crit rate บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อขนนกนี่มีอันเดียวนะ เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนดอกไม้เนี่ย อี เอ็ม หนึ่งร้อย มันดึงดูดใจมากเลย อ่ะ ผมว่านาฮิดะแบบเนี้ยคือ น่าจะ optimal ที่สุดใน ไอ ดี นี้นะ ผมจะเตรียมไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะลง Abyss กัน ผมแอบไปดูมาแล้วเขาเล่นได้ สามสิบห้า ดาว รู้สึกมีความท้าทายเล็กน้อย เออฮูเต่าถือโฮมานะครับผม ขัดศูนย์นะ โอ้พรสวรรค์เต็มหมดเลย แต่คงไม่ได้เล่น เออจงหลีแบ็คเทเซลเวลเจ็ดสิบทำไมหอกเวลเจ็ดสิบล่ะ อัพได้ไหมอะอัพให้เต็มได้เลยนะ อันเนี้ยมันใช้ของมาเยอะนะครับ แล้วมันได้เลือดมากขึ้นนะ ได้เปอร์เซ็นต์ เอช พี มากขึ้น คาซึฮะไอรอนสติง เป็นวิลิเดเซนนะฮะ อ่ะ ก็ปกติดี อี เอ็ม เยอะดีนะ เซียวข้ามนะ จีนข้าม เออ เฉินเหอไอ้ต้องดูหน่อย เฉินเหอสกายวอสปาย หมวกโจมตีโจมตี ไอ้ได้สามพันเจ็ดนะ พรสวรรค์หนึ่งสิบเก้าโอ้ ปั้นเยอะ ปั้นเยอะ ยูล่า โอ้โห มียูล่ามีดาบประจำตัวด้วยวะ น่าสนใจ เออ ยูล่าจดไว้ก่อน การยูนะ ถือเอมอนนะวันเดอร์โทรปนะฮะ การยู ซี ศูนย์ Ayaka ก็ ซี ศูนย์ Ayaka มีสปลิตเตอร์นะ เออ อย่างเงี้ย น่าสนใจ เดี๋ยวดูสิ ยี่ห้าสองเก้าแปด เช็ดเค attack น้อยแต่ crit damage เกือบสามร้อยเลยเหรอวะ โอ้โห มันจะเถื่อนขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห ไอไอหมวก ไอหมวกนี่โคตรดีอะ crit damage crit rate energy recharge ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Ayaka อย่างชอบเลย Cryo damage แล้วโอ้ย crit damage ยี่สิบหก energy recharge อีกอะ โอ้โห ถ้วย ถ้วยตรงเซตได้เยอะขนาดนั้น โอ้โห นาฬิกา crit damage สามสิบ ดีมากเลยอะดีมากแบบดีมากเลยอะ น่าเล่นมาก ยาเอะนะครับ ถือคากุระนะครับ เป็นเซกเดดรีมนะ โอ้โห นี่ก็จัดเต็ม แปดเอ็ด ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยสามห้า โอ้ย สวยสวยสวยไรเดนเก้าสิบนะ เป็นเซต emblem อ๋อไรเดน ซี สอง เอ๊แต่ อี อาร์ น้อยจังเลยอะ อี อาร์ สองสี่ศูนย์ เอง ถืออาวุธประจำตัว อ่า อันนี้ต้องเพิ่มให้หน่อยละ ผมต้องหา อี อาร์ เพิ่มให้ละ เออ ดอกไม้ อี อาร์ สิบ ใส่เป็นนาฬิกาถึงเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมว่า อี อาร์ สองสี่ศูนย์ มันน้อยไป แต่ว่าออฟเขาดีไง คือออฟลองเขาเถื่อนมาเลยใน crit rate สิบสี่ crit rate ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เจ็ด เจ็ดโลนี่อัดตรงนี้หมดเลยอะทีนี้ถ้าเปลี่ยนนาฬิกาเนี่ย มันดูออฟไม่ค่อยดีป่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้พอแทนได้แต่ crit rate หายไปสิบเปอร์เซ็นต์ เออ crit rate หายไปสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมันจะทะลุด้วยเดี๋ยวมันจะเป็นสามร้อยกว่าเลย ถ้าเปลี่ยนชิ้นนั้นต้องเปลี่ยนชิ้นอื่นด้วย เออตัวตัวนี้ดีมากเลย ถ้วยถ้วยดีมากไม่เปลี่ยน เออส่วนหัวเนี่ยก็ดีมากเหมือนกัน crit rate สิบ Energy Recharge สิบเอ็ด ไม่เปลี่ยน ดอกไม้ Energy Recharge สิบ คน Energy Recharge สิบ เออเหมือนเหมือนกับว่าเขาได้ออฟลง Energy Recharge ค่อนข้างเยอะนะ จนกลายเป็นว่าถ้าสมมติผมเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย มันจะล้นเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นสองเก้าเจ็ดทีเนี้ยมันจะเยอะไปอ่ะ เออผมมองว่าขาดดีกว่าขาดดีกว่าเกินนะผมผมใช้อันนี้แล้วกันอ่ะผมใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันผมมองว่า น่าจะพอไหว อ่าไปต่อนะนี่โลโมนาโยมิยะก็มีนะ Tunneling Pulse สี่สิบ มีฟิชเชอร์ไหม ฟิชเชอร์ฟิชเชอร์ อยากดูว่าฟิชเชอร์ปั้นเต็มแค่ไหนผม คิดว่าน่าจะได้ใช้ โอ้ฟิชเชอร์ไม่ได้ปั้นว่ะฟิชเชอร์เวลเจ็ดสิบไม่ได้ปั้นแปลว่าไม่มีตัวเล่นคู่ยาเอะดีๆเลยแปลว่ายาเอะนี้ต้องยืนเดี่ยวเลยเนี่ยอืมน่าสนใจเว้ย ยาเอะยืนเดี่ยวเลยเหรอเออเล่นเล่น Hyper Bloom ได้เนี่ยไอดีนี้แต่ยาเอะก็ อี เอ็ม แค่ร้อยเดียว โอเคเดี๋ยวขอลองไปจัดตี้ใน Abyss ก่อนเดี๋ยวจะมาจัดตัวเพิ่ม โอเคมาดูกันสำหรับ Abyss ของเจ้าของไอดีนะครับห้องที่ดาวไม่เต็มคือห้องที่สามนะ งั้นเป้าหมายของเราเนี่ยคือผ่านห้องสามให้ได้ดาวเต็มนั่นเองนะนี่คือเป้าหมายเดียวของเราในคลิปนี้นะ ทีนี้ขอคำนวณก่อนว่าใช้ตี้ไหนดี เออห้องสามเนี่ยเป็นบอสนกนะฮะบอสนกธาตุไม้อยู่ข้างบนแล้วก็เป็นหมาหินอยู่ข้างล่างนะฮะ ผมคิดว่าตี้ที่สู้กับหมาหินได้ดีเนี่ยก็จะต้องเป็นตี้ที่มีความแบบเออจรวดติดตามอะไรอย่างเงี้ยนะนาฮิดะนี่น่าจะเหมาะนะ นาฮิดะเยหลันยาเอะอะไรแนวๆนี้นะ ตี้จรวดติดตามอะไรเงี้ย แล้วมีโคโคมิไหม อ๋อไอดีนี้ไม่มีโคโคมิว่ะแปลว่าก่อยมีสิทธิ์โดนหมากัดตายนะ <laughs> เออเดี๋ยวนะบาบาร่าได้ไหมเนี่ยอ่านี่นี่นี่ น้ำสองนาฮิดะหนึ่งยาเอะหนึ่ง คิดว่าแรงพอไหมตีนี้แต่นาฮิดะสี่ศูนย์นะแล้วก็ข้างบนนะผมกำลังคิดถึงตี National คือ คือผมอาจจะคิดตีน่าเบื่อนิดนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ Ayaka ได้นะข้างล่างอ่ะผมว่า Ayaka เอาอยู่นะถ้ามีคาซึฮะช่วยรวบด้วยเดี๋ยวนะผมออกไปเช็คตัวเพิ่มก่อนผมต้องเช็คอะไรบ้างผมผมต้องเช็คคาซึฮะโมนาว่าเขาปั้นมาขนาดไหนนะครับเออโมนา โอ้โมนาไม่มีเหรออ๋อมีอ้าวมามาโมนามีอยู่ Noblesse Emblem เอ้ยโมนาเล่นได้เนี่ย แต่ถือ Skyward Atlas แฮะ เปลี่ยนเป็นหนังสือบวกพลังงานได้ไหมหืมถ้าเล่มนี้แบบ เวลเยอะกว่านี้จะใช้เลยเนี่ยเอ่อ อี อาร์ สองร้อย จริงๆก็เล่นได้นะเนี่ย เออถ้างั้นก็เป็น Ayaka โมนาคาซึฮะแล้วก็ เออขอเป็นเดียวน่าได้ไหมอะอ้าเดียวน่าไม่ได้ปั้นเหรอ อะไรวะเนี่ยอยากใช้ตัวไหนตัวเดี๋ยวฟิชเชลเดียวน่าไม่ได้ปั้นนะเสียดายมากเลยอะโหไม่ได้ปั้นเดียวน่าวะ แต่พอมีธนูอยู่นะผมว่าผมหา artifact มายัดได้นะ เออเป็นเซต Noblesse แต่นะผมผมว่าผมผมต้องใช้เดียวน่าไม่งั้นผมตายเซต Noblesse เอามา buff อะนี่ไงนี่ไงเอาของโอ้โหแต่ไม่อยากแย่งของเบนเน็ตเลย เออเอ้ยอันนี้มีว่างอยู่เอ้ย เอาของตัวว่างๆมาก่อนเนี่ยเอาเออขอขโมยหน่อยนะนิโล ขอขโมยโล่หน่อยนะ เออขโมยโรซาเลียมาหน่อยนะ เออทีนี้นาฬิกาเนี่ยใช้แท็กก็ได้วะ แล้วก็ถ้วย ถ้วยหาถ้วย เอช พี ขโมยบาบาร่ามา อ่ะโอเค บิโอน่าทำเลือดได้หมื่นเก้าเองเหรอ นี่ขนาด เอช พี สองชิ้นแล้วเนี่ย แต่พรสวรรค์เจ็ดพอไหวมั้ง อ่ะเต็มแล้ว แล้วก็อีกตีหนึ่งผมอยากเล่นเล่นไรเดน National ได้ไหมอะไรเดน ซี สอง เนี่ย เออเซียงหลิงได้ปั้นไหมเซียงหลิงปั้นไม่เต็ม โอ้ my god เซียงหลิงปั้นไม่เต็มมาอยากเล่น National อะ แต่โหเวลแปดสิบเองอะเฮ้ยแต่ stat เขาได้นะ stat เขาได้นะ ผมว่าเซียงหลิงเวลแปดสิบก็ไหวอะ อี อาร์ สองสามศูนย์อะ โอ้โหเบเนตแปดสิบเองอะเบเนตก็ไม่เต็มเสียดายชิเป้งเลยเบเนตก็ปั้นไม่เต็มเหมือนเนี้ยโอ้เสียดายมากเลยอะแล้วซิงชิวอะ โอ้ซิงชิวก็แปดสิบว่ะ คือผมอะเนี่ยคอนเทนต์ตี้ National เวลแปดสิบ คือถ้ามันผ่านอะมันแปลว่าตี้นั้นมันโกงจริงอะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะ อาร์ สองสามแปดแล้วอะแต่ว่าเซตมันไม่ไม่ตรงกันดิ เออมีถ้วยน้ำนะอืมไม่มีนาฬิกา Attack เหลือแล้วด้วย เนี่ยถ้าไรเดนเปลี่ยนเป็นนาฬิกา อี อาร์ ได้นี่ซิงชิวจะใช้นาฬิกา Attack ได้เลย เออถ้าอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> อี อาร์ มันจัดเอ้ยแต่มันก็ไม่ได้แย่มากนะ อ่ะเอาอย่างนี้แหละมา ผมเล่นตี้ถนัดเลยผมเล่นตี้ National บนแล้วเล่น Ayaka ล่างแล้วกันผมว่าได้นะ เพราะว่าเป้าหมายเราคือ เฮ้ยเดี๋ยว Ayaka ล่างไม่ได้ว่ะมันติดบอสเนี่ย Ayaka ล่างไม่ได้มันติดบอสมันตีไม่แตก หรือเราต้องลงทุนวะเราต้องลงทุนตีจนกว่าจะแตกเฮ้ยลองดูลองดู โอ้โห buff อันนี้แย่มาก <laughs> buff Abyss ห่วยจัด อ่ามา ไหนมาดูซิว่าเราจะไหวหรือไม่นะอ่ะขอคำเตือนก่อนนะ Abyss นี้อาจจะมีการยอมแพ้กลางคันเกิดขึ้นได้นะ
裁きの雷。
ขอเตือนก่อนเลยนะ
みんながそばに。
ดูจากตัวแล้วเนี่ย เอออาจจะแบบ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ทุกเมื่อ
稲光、すなわち永遠なり。
เฮ้ยไรเดนปาดไม่โดนโอ้โหมาถึงกูก็กาวแล้วไอ้เชี่ยบอสแม่งพุ่งหลบได้อ่ะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเท่
見切りました。
<laughs> เหมือน ทำตัวเหมือนไม่กลัวแต่จริงไรเดนยืนแทงไปแล้วหน้าแหก
料理の時間だ。
ไรเดนหน้าแหก
や
นี่มาใหม่มาใหม่ มาใหม่ มาใหม่ขอหน่อยนี่ไง
ここより寂滅の時。
นี่ไงตีเนี่ยโหดอยู่แล้ว ตีสุดโกงแห่งเกนชินคนอื่นเบื่อแต่ผมไม่เบื่อนะเล่นตีอื่นไม่ผ่านนะไม่ใช่ล้อเล่น เล่นง่ายดีนะฮะไม่เคยเบื่อเลยนะสำหรับตีทีมชาติ
逃げ道はあります。この件はわかるかい？
กลายเป็นซิงชิวนี่เปลี่ยนนาฬิกา อี อาร์ พอดีเฉย
裁きの雷。
นี่เตะน้ำเซียงหลิงปั่นไป
話が通じないなら。
やっ。
อ่าปั่นไป ปั่นไป
稲光、
และปาดจะเต็มจะเต็มอื้อหืออื้อหือ
すなわち永遠なり。
เฮ้ยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ทำเวลาพอได้ ทำเวลาพอได้ เติบเติบอ่ามา
風の行く先を。
ตีนี้ก็
運命には逆らいません。
ต้องลองจัดเต็มเหมือนกันไหนดูซิ
神里流。
จัดเต็มซิ damage Ayaka เนี่ย
雪を前。
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโดนว่ะเอาพอดีเลยตายพอดีเลย เออ crit damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย Ayaka crit damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยได้อยู่
運命よ、水
อ่าเดียวหน้าจัดเต็มเหมือนกันอะ เนี่ยซ่าห้องเนี้ยเดี๋ยวไปเจอบอสหมาห้องหน้าผมบอกเลยมีแตกอะ มีแตกแน่นอน อ่าเบิร์ดไป นี่โมนาแข็ง แข็ง
風よ。
โอ้ยแรงอะเนี่ยเอ้ยแรงใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหแต่นั่นแหละทุกคนจบแล้ว จบช็อตโชว์เทพนะฮะทีนี้มาดูการแกงกันนะฮะ ห้องเนี่ยผมมั่นใจว่าแกงแน่นอน เออสีอโพเนน โอ้แต่เราถ้าใส่ฟ้ามานะน่าจะโอเคอยู่นะใช่ปะ
雨描きがたし。
เรามีไรเดนมา โอเคไหมคิดว่าโอเคไหม
それ。
คิดว่าก่อยจะรอดไหมจากไอหุ่นพวกนี้
師匠の技を食らいなさい。
เรามีไรเรามีไรเดนอ่ะน่าจะรอด
逃げ道はありません。ここより
อ่าปาดไป
寂滅の時。
นี่โอ้โหไรเดน ซี สอง ก้อนจริง
やっはっ
ไรเดน ซี สอง ยังยังคงพึ่งพาได้นะฮะ พึ่งพาได้มากๆ
左右ルコ動くべきだ。
เอาวะไปเลยลุย ลุย
高よ。
เก็บพลังงานหน่อยนะเก็บพลังงานหน่อยนะเพราะว่าเพราะห้องเนี้ยดาวเขาเต็มแล้วนะ
見切りました。
ทุกคนจุดประสงค์คือผ่านห้องสามนะ ผมขออนุญาตเก็บพลังงาน เนี่ยเก็บให้เต็ม
形は
เก็บให้เต็มโหเบเน็ตซิงคิวแม่งแทงหมดเลยว่ะเมื่อกี้ อ่าเราไม่ต้องรีบห้องเนี้ยเราผ่านศูนย์ดาวก็ได้อย่าลืม อ่าอย่าลืมนะทุกคน เราผ่านศูนย์ดาวก็ได้
歌よ錦となれ。この件はわかるか。
อย่าตายแล้วกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเจ้าเลยโอ้ยเกือบตายโอ้โห
料理の時間だよ。
โอ้โหแล้วมันชะงักด้วยนะไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะโอ้ อะไรวะ โอเค อ่ะทีเนี้ยมาดูอันนี้กัน อ่ามาดูหนังชีวิตกันอ่ะ เออเป็นไงหนังชีวิต เนี่ยตี้มันเหมาะไหมเนี่ย มันเหมาะไหมเนี่ยมันเหมาะสักนิดไหม เลือกตัวมาเนี่ยถามสุขภาพตัวละครสักคำไหม เอา Ayaka มาเจอกันเนี่ยฮะ ดิโอน่าก็ใช่ว่าจะฮิวทัน โอ้โห ผมว่าแปดนาทีผมก็อาจจะข้ามมันไม่ได้เนี่ยเอาเอาตรงๆเนี่ย แปดนาทีผมจะข้ามมันได้ไหม
行こう。
雪を前。
คิดว่าแปดนาทีจะข้ามมันได้ไหม ไม่มีเวลาเอาเอาคาซึฮะ buff ด้วยซ้ำ โอ้โห ฟีดก็ไม่ได้ ยากจังวะ เอามาแล้ว laser beam laser beam laser beam โอ้ยกูวิ่งเข้าเลเซอร์ทำไมอะ
踊りなさい。
เลือดหมดดิวิ่งเข้าเลเซอร์
私を甘く。
เฮ้ยเมื่อกี้วิ่งเข้าเลเซอร์ทำไมอะ โอ้ดูเลือดดิโอ้ดูเลือดแต่ละตัวดิ โอ้ผมกดเฮียเลยวิ่งเข้าเลเซอร์แล้ว ไอ้เชี่ยแม่งยิงหลบล็อกหลบเก่งจัด เอ้า Ayaka กายภาพอีกโอ้โห เออฮิวหน่อยดิฮิวหน่อยดิเออฮิวหน่อยตังตังตัวตังฮิวหน่อย ดิโอนาพลังงานกูไม่ทันแล้วอู้ลืมใส่ Energy Recharge ลืมใส่ Energy Recharge ให้ดิโอนา เอาละท่าพายุทรายมาแล้ว กูหนีก่อนเนี่ยโดนปั่นหนึ่งทีคือตายเลยนะ
いざ
อ่าผมไม่รู้อะผมจะผ่านตรงนี้ให้ได้
行こう。いざ
โดยศูนย์ดาว
行こう。
เราจะได้เอา Ayaka ไปถล่ม มา
神里流。
มา นี่นี่
水中幻眼。
นี่
失礼。
เอาแล้วลดไปนิดเดียวเอง <laughs> Ayaka แม่งไม่เข้ากับบอสตัวนี้เลยเว้ยมันตีไม่ถึงนะจะเอาโยมิยะมานะ มามาดูกันว่าเราจะสู้บอสเฟสนี้ได้เปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สู้ได้ไหมอะ
風よ。
เนี่ยมันก็มันก็นี่อยู่นะมันก็ได้อยู่นะเนี่ย
運命よ、水面。
เนี่ยเนี่ยตีไปอย่างเงี้ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะเฮ้ย เฮ้ย มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดแค่นานนิดนึง เฮ้ยได้แล้วป่ะได้อันหนึ่งแล้วป่ะเฮ้ยได้อันหนึ่งแล้ว มีความหวังอยู่ว่ะ มีความหวังว่ะพูดเป็นเล่นไป
捕まえたにゃ。
อ่าเนี่ยกูเอา Ayaka มาสับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ディオナの特製
อุ้ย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  หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน หิวก่อนโอ้โหสู้ชีวิตเชี่ยๆเลยอะ หิวก่อน เฮ้ยมึงอย่าปล่อยลูกสีน้ำเงินมาดิ เฮ้ยมึงยิง Hyper Beam มาได้เหรอเฮ้ยวิ่งก็วิ่งเข้าอีกแล้วโอ้ยโอ้ย Hyper Beam หมุนได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
勝負はまだついてないから。
เฮ้ย ผมแม่งไม่เคยเจอท่าพวกนี้เลยนะผมพูดจริง ไม่เคยเจอเลย เชี่ยแม่ง Hyper Beam ได้ด้วยอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
踊りなさい。
มามาดูกันว่าก่อยจะตายเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ก่อยยังไม่ตาย
高所権利。
เฮ้ยได้แล้วปะเฮ้ยได้แล้วเชี่ยล้มว่ะ
これが運命です。
เฮ้ยแต่ไม่มี burst Ayaka โอ้โหน่าเกลียดมากเลยอ่ะเสียดายมากเลยอ่ะ
雪を前。
โอ้โห อี อาร์ ไม่ทันเหรอ เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพลังงาน พลังงาน พลังงาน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 เชี่ยไม่ทัน
踊りなさい。
เฮ้ยทัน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 
取った。
ฟัน ท่าน
中元が。
เฮ้ย ผมเล่นตีนี้ตีหมอตัวนี้ได้เย้ย เฮ้ย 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 หิวหิวหิวเลือกหิว ฟื้นพลังงาน เอาวะเอาวะดาวเต็มเป็นไปได้ผมบอกเลย บอกเลยดาวเต็มเป็นไปได้แน่นอน
みんながそばにいる。
แล้วเวลาจารึกประวัติศาสตร์ใหม่ในช่องเราแล้ว ลาก่อยขิงไอดี
話が通じないなら。
稲光、
มา
すなわち永遠なり。
นี่ไงขอตีหน่อยนี่ตีสุดเทพ เทพที่สุดในปัตตภี นี่
裁きの雷。
นี่โอ้โหนี่เป็นไง
グオパー
เป็นไงเป็นไง
雨描きがたし。
แน่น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 อ่าเซตใหม่ เล่นง่ายที่สุดในปัตตภี
太陽ルコ、この件はわかるかい？
師匠の技を食らいなさい。
เอ อมา
逃げ道はありません。
มา
ここより邪悪の黒
มาโอ้โหแสนเก้าไปดิบอส โอ้โหนาทีเดียวอ่ะนาทีเดียวอ่ะ เนี่ยโอ้โหเนชั่นแนลมันขี้โกงผมบอกแล้ว นาทีเดียวมา อ่าเราเลือกเราเลือก buff buff abyss ฟื้นเลือดมานะครับ เอาละมาฟีดมา
風を知れ。
ฟีดมาดึงมาแข็ง
運命よ、水面に映るのです。
แล้วก็ burst ไปเลย
運命に逆か。
เพื่อเพิ่ม damage ฟาดไป ฟาดไป พึ่งมารวบ
風の行く先を。
高所権利。
เอ้ยมา burst เลย นี
雲の行くごと。
่
運命の虚栄。
เอออ่ะคาสึฮะเปิดปึ๊บ
踊りなさい。
ปึ๊บ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
風を知れ。
ขึ้น ลง
水中原岩。
雪を前。
ผมเก็บเก็บ burst ไปนะเก็บ burst ไว้ก่อนนะ พวกนี้เลือดมาเยอะ โหแต่มันก็ไม่ตายสักทีวะ
甘えたにゃ。
ไม่ตายสักที
風の赴くままに。
นี่เอาใหม่ รอตัวใหญ่มาก่อนเดี๋ยวผม burst ใส่ตัวใหญ่นะเอามาแล้วตัวใหญ่มาแล้วเฮ้ยตัวใหญ่มาแข็งหน้าแล้ว
運命、
โมนะ
ここにいでよ。
ฮึบ Ayaka
桜吹雪。
ฮึบ
風よ、
รู้มา
もみちが散らまく。
あたしを甘く見ないで。
เฮ้ยเชี่ยแม่งลบไปนิดเดียวเองวะ
失礼。
ไม่เป็นไรเก็บพลังงานใหม่ก็ได้
風の行く先を。
ฮึบ
高所権利。
や。雪を前。風の赴くままに。
โอ้ยลุ้นโว้ย อุ้ยพลังงานไม่มาพลังงานเดียวหน้าไม่มา
運命よ、水面。
รอมอนก่อนมีเวลาอยู่อย่าเพิ่งรีบ สี่สิบวิ
これが運命です。
มาแล้ว
神里流。
เอ้ยสวย
参る。
水中原岩。
踊りなさい。え
เฮ้ย
出発者捕まえたにゃ。
ยี่สิบวิอะได้ไหมอะ
飲みすぎだよ。
風の
เฮ้ย
雲の行くごと。
สิบวิ มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
運命よ、ここにいでよ。
ฮึบ
運命の巨
ฮึบ ฮึบ
失礼。
เจ็ดหกห้าสี่เย้ เฮ้ยทำได้ฉันทำได้แล้ว เฮ้ย นี่คือพลังแห่งชุดบัฟออกกำลังกายเลยเนี่ย ใครที่บอกว่า lakoi ชอบแกงไอดีคนดูไว้นะ save คลิปนี้เก็บไว้ในคอมของคุณนะฮะอนุญาตเลยนะให้ละเมิดลิขสิทธิ์นะ save คลิปนี้เก็บไว้นะฮะแล้วก็กรอคลิป Abyss นี้ดูบ่อยๆนะเวลา lakoi เล่นนะจะได้ดูว่า lakoi เนี่ยไม่ใช่แกงไอดีอย่างเดียวนะ คลิปนี้เราสามารถใช้ทีม Ayaka ผ่านบอสได้ด้วยนะภูมิใจมากนะ <laughs> เอ้ยบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ช่องเรานะ เห็นไหมช่วงนี้ลงคลิป footage Abyss บ่อยก็ได้เรียนรู้มาเออเป็นไง ก็สำเร็จภารกิจแล้วนะเก็บหนึ่งดาวที่เหลือให้ ไอ ดี นี้สำเร็จนะครับในรอบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นขอลาไปเลยแล้วกันเหนื่อยแล้ว <laughs> สำหรับนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครอยากได้รีวิวดีแบบนี้เนี่ยก็มีสองช่องทางนะครับหนึ่งก็คือกิจกรรมในเพจ Facebook นะ ไอ ดี นี้ก็มาจากกิจกรรมเหมือนกันแล้วก็สองคือสมัครสมาชิกระดับเกลือเสริมไอโอดีนขึ้นไปนั่นเองนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายวู้